มันก็จะติดคนจะติดเจ็บหลาย
ว่าบ่เจ็บบ่มันบ่เจ็บธรรมดา
เนี่ยเนี่ยแม่นเบิด
อันนี้บ้านที่บ่
บ้านพี่ค่ะ
แต่ที่ที่นี่ตัวตอนนั้น
อยู่พันกำลังกลมใส่ถุงเผาอยู่น่ะถามเราเอาผู้ไปแสดงว่ามาหลอดแรกมันมา
ตัวตอนนั้น
อยู่พันกำลังกลมใส่ถุงเผาอยู่น่ะถามเราเอา นี่ถามเราเลยค่ะพี่เขาอยู่
อันนี้บ่แม่นนั่นวะ กล่องก็มี
ยี่สิบ
มีบาดแผลบ่ครับบาดแผลมั้ยมีบาดแผลบ่บ่มี
นี่ลูกปืนของก่อน
มันมาสี่ผมมันเนี่ยก็มาสี่ผมนะ นี่บ่ โอ้โห
ผมก็อยู่ผมก็อยู่เสานั่น
ยิงกี่เทียครับยิงนี่
นี่เที่ยวเดียว
กี่โมงครับเวลา
เก้าโมงยี่สิบเนี่ยแหละเก้าโมงเศษนี่แหละ
เว้นนี่บ่
เช้านี่ก็นี่ไปเฮ็ดงาน
ตลาด ผมทำงานกันเหนื่อยมากไม่ค่อยให้ข้อมูลผมเลย
ผมไม่มีผมไม่ได้มีปัญหากับเขา
ทำงานกันยากมากเลย
การถือปืนในห้อง
ไม่เป็นไรหรอก
ตำรวจผม
ตำรวจเย็นค่ะเพราะว่าเขาไม่คิดว่าคนนี้เป็น
อันแรกนะ
อันแรกถือดีๆละถือดีๆ เออถือชัดเจนนะ ให้มันชัดเจน
เอายังพอมาบอกมัน
รอบสอง
วันแรกไม่ได้ห่อครับ
สิบเจ็ด
วันแรกวันแรกเป็นอย่างนี้ค่ะขออนุญาตวันแรกเขามาหยุดแล้วเขาก็ไปจอด
ยาอีเลยครับ นี่ครับที่ผลิตยาไอกับยาอีครับนี่คือบังรอนคือไอ้ตัว
อันดับสองมาแต่ครับ
ใส่เสื้อ ใส่เสื้อใส่เสื้อแล้วก็มุ่งหน้าไปทางนี้วันแรก
นั่งนั่งนั่งที่เดินมาละเด่น
ที่ผมหรือไม่ไหน
ละละถือเออ
ครับกลับรถมาที่บัดนะ
จูงรถไปลูกจูงรถไป เดี๋ยวรถกลับไปทางนี้ป่ะสี่มือลูก
ชี้มือด้วย
ไปทางนี้ลูกสี่มือไปทางไหน
โอเคเล็กเอาปืนมา ปืนให้น้องเขาถือ ปืนให้น้องเขาถือ วันวันที่สาม สามเมษา
จะร้องว่ายังไงนะวันที่สามอ่ะได้ยินอยู่
เสร็จเราไปทางนี้
ก็ดีใจว่าดีใจว่าเจ้าของก็จะได้อิ่มก็จะได้อิ่มใจได้กินเขาได้ทำงานปกติ
ลด ลงไป
ในบ้านเขามีไผเนี่ยอยู่บ้าน
มีอยู่ ตอนกลางวันก็จะมียายมาอยู่เป็นหมู่ ปกติก็อยู่กันสองคนผัวเมีย
ตอนนั้นกำลังใส่ถุงเท้าโชคดีไป
แม่นกำลังก้มใส่ถุงเท้าเหลือบเห็นพอดี มันรถปืนเมื่อมาทับบ้าก็บังก็ ลบอยู่ข้างเสา เสาบ้าน
วุดวิด จะห้อยพระห้อยยังบ่
บ่บ่ได้ห้อยหรอก
มีแต่ความดี
บ่คิดว่าอดีตสิไปเฮ็ดจังซี่
บ่บ่คิดบ่เคยคิดคิดไปอีกเรื่องอื่นๆพุ่น
ว่าเรามีแต่คน
บ่ ไม่คิดเลย
ตอนนั้นเขาดูแลเพิ่นดีบ่ได้จังได๋บัดนี้
ก็ก็ทำธรรมดาก็ ก็เบิ่งกันทำทำธรรมดามันพอมันขายเหล็กเก่าก็ได้มันเรียวขนเหล็กเก่ามาขายมันเฮ็ดคอกไก่อยู่หลังบ้าน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบกิโล ซื้อน้ำมันหมื่นกว่าบาท
เห็นเพิ่นว่าเพิ่นเครียดเรื่องไก่ไก่ตีหยังสักอย่างนี่มันแม่นอยู่
โอ้ยมันมันมันบ่รู้ดอกมันสิสร้างจินตนาการมันขึ้นมาเองเพราะว่าหยังเพราะ
อยู่ด้วยความหวาดผวาพอมาเห็นแล้วเออคนนี้ใช่แววตามันใช่ ก็สบายใจขึ้นเยอะค่ะเกรงแต่ว่าเวลามันออกมามันจะมาทำร้ายเราเพราะว่าแววตามันดูเราเนี่ยมันมันไม่ไม่นั่นเลย มันอาฆาตมาก
ที่ผ่านมาเพิ่น
เก่งอยู่แล้ว
รู้จักกับเพิ่น
ไม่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 เพราะว่าพี่ไม่ไม่เข้าไม่
มันบ่ได้
พี่ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องไก่เรื่องอันนี้ของของแฟนแล้วก็ไม่ได้
เรารู้จัก น้องคนนี้ไหม
ไม่ค่ะ
เราเคย เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอะไรไหม
เคยมันมากินข้าวบ้านเราวันหนึ่งเนาะเนาะ
ประมาณนั้น
เออก็คือก็ไม่ได้ใส่ใจคน ไม่ได้ใส่ใจคนนั้น
จากการรวบรวมพยานหลักฐาน คดีนี้ ตั้งแต่วันเกิดเหตุ นะครับผมได้สั่งให้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ตั้งแต่ที่เกิดเหตุ ก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุ จนกระทั่งสืบสวนทราบว่าคนร้าย ในคดีนี้คือผู้ต้องหาที่เราทำการจับกุมตัวได้ เมื่อทำการสืบทราบว่าเป็นคนร้ายแล้ว เราได้ทำการตรวจค้น บ้านของผู้ต้องหา พบรถจักรยานยนต์คันที่ผู้ต้องหาขับขี่ พบเสื้อผ้า นะครับอาวุธปืนนะครับหมวกไหมพรมซึ่งคนร้ายใช้ในในวันก่อเหตุ นะครับ จากนั้นได้ทำการสอบถาม ผู้ต้องหาเบื้องต้นผู้ต้องหารับ ว่า ได้เป็นคนคนเดียวกันกับ ที่ขับรถจักรยานยนต์ตามที่ พยานพบเห็นในที่เกิดเหตุในวันนั้นครับ
เขารับว่าเขายิงไหมครับ
ครับผม
เขายิงนะ มูลเหตุเพราะเรื่องอะไร
มูลเหตุ คดีนี้น่าจะเกิดจากเรื่องส่วนตัวครับว่าทั้งสองคนนี้ มีความ สนิทสนมกันมาแล้วก็เกิดจากการ ขัดแย้งกันนะครับเกิดจากเรื่องส่วนตัวครับ
เบื้องต้นเราแจ้งข้อหาอะไรบ้างครับ
แจ้งข้อหาว่า พยายามฆ่าผู้อื่น มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านสาธารณะและยิงอาวุธปืน นะครับโดยไม่มีเหตุอันสมควรครับ